ชุดนี้เหมือนเวนอมเลยนะ มันก็จริงนะเหมือนเวนอม โยโย่ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะในรายการซอมโซนะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วง Mod Review นะก็ วันนี้จะมารีวิว Mod Super Hero นะ ชื่ออะไรอันนี้นี่ก็ Hero Pack มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคเอามาเริ่มจากถ้าเกิดแหลกก็ขออภัยด้วยนะ เปิดลง mod เยอะไปหน่อยก็ mod แรกเอ๊ะ โอเค Super Hero Pack นะก็ชุดแรกคือชุด แบ็คแมนนะ ซึ่งว่าพวกชุดมันนะครับไม่ได้นะก็ นะมันใช้นี่คำสั่งอะไรวะ เนี่ยคำสั่งต้องเขียนทับนะ I T E M S ทับนะฮะแล้วก็อันนี้แล้วก็กด กดอันนี้นะเขียนเลยนะก็ ผมขอเตือนฮะ ให้ท่านเคลียร์ช่องในตัวให้ว่างแบบยังไง แบบนี้ไปเลยนะฮะไม่ต้องมีของเลยนะ เพราะชุดมันจะได้มาไม่ครบนะครับถ้าเกิดใส่ของอะ โอเคชุดแรกก็เป็นชุด แบ็กแมนฮะซึ่งมันเหมือนเวนอมนั่นแหละ ซึ่งว่า ไอ้ตรงเกาะนี่ก็เต็มเหมือนเกาะเพชรนะก็ น่าจะเอา skin นะก็ไปชุดต่อไปเลย โอเค ซุป ซูเปอร์แมนสูทนะฮะ ชุดของซูเปอร์แมนเอง โอ้ยแหละ ชุดซูเปอร์แมนแค่สามชิ้นก็เต็มแล้วนะก็ เออลืมบอกเอฟเฟกต์ ถ้าเกิดใส่ชุดแล้วอันดามีนี่ได้สถานะของ อะไรเนี่ยวิ่งเร็ว strength แล้วก็ทนไฟนะ มันแล้วแต่ชุดนะ จะใส่ชุดผสมกันก็ได้นะมั่วซั่วก็ได้นะ แต่อย่าลืมดูเอฟเฟกต์ด้วยแบ็คแมนนี่เกียรติจะถอยหลังด้วย ชุด The Flash นะ หรือ Flash เลยเลยช่างเถอะ ใส่แหลกนะฮะตอนนี้ ก็นะ The Flash จะมี speed ขุดเร็ว แล้วก็ strength นะ ซึ่งว่า อันนึงเลยเอฟเฟกต์เยอะ ก็ วิ่งเร็วพอสมควรนะ ผมไม่ได้กดวิ่งนะ อันนี้ผมเดินปกติเลย ก็ใจเย็นจะตก ตกขึ้น ตกทีนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอน เอาผมเปิดโซเวอร์ไว้ อันนี้ก็ครบ ชุดเพชรนะ ก็ชุดต่อไปเลย ถอด The Flash จะให้วิ่งเร็วก็อยู่ที่รองเท้านะ ก็ เอาแต่รองเท้ามาใส่ก็ได้นะ ไม่ว่า เก็บรองเท้า The Flash ไป ต่อไปก็อควาอควาแมนนะ มนุษย์น้ำเหรอ ใส่ แหลกหน่อยนะ ซึ่งว่า mod มันเยอะไป ก็เพิ่ม speed strength แล้วก็ ไอ้ดำน้ำได้นานนะ ชุดเกราะน่าจะเต็มหมดทุกตัวแหละถอด ชุด Green Lantern เว้ย โอเค เอาไป Green Lantern ลืมรองเท้า โอเค โอ้แหละ รีวิวไปเรื่อยๆทีละตัวทำไม่รีบ Green Lantern ก็ หน้าตาก็น่าจะประมาณนี้ละมั้งฮะ ก็ถ้ายินเสียงมันต้องขอให้ด้วย ชุดเกราะเต็มติด speed สาม strength สาม jump boost สอง เออสูงอยู่ ถ้ายินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เสียงเราตักผ้า นะ ต้องเข้าใจ ต่อไปคือ ไนท์ไนท์ทวินมั้ง ถ้าอ่านชื่อผิดนะ เพราะผมไม่ใช่พวกคอพวกนี้เลยฮะ ก็นะ ก็จะติด เหมือนกับ Green Lantern เลย โอเค ต่อไปได้ รายการต่อไป Wonder Woman นะฮะ ชุดของ Wonder Woman ก็น่าจะ ประมาณนี้ โอ้โห เหมือนกันเละเลยนะฮะ เหมือนกับสองตัวเมื่อกี้เลยนะก็ ไปต่อเลย ต่อไปคือ Iron Man Mark หนึ่งนะ หรือไอ้นี่ Iron Man ของตัวแรกอะของภาคแรกอะ ที่มันสร้างกระโปรงกระโปรงหน่อย โอเคนะ ก็ใส่แล้วมันจะเคลื่อนไหวช้านะ ก็เนี่ย ผมวิ่งแล้วนะ ก็ยังช้าดีนะ ก็ ติด slowness สองแต่ว่าเรื่องพละกำลังนี่ก็ไม่ยอมนะฮะ โอเค ถ้าเกิดใส่แล้วก็ดูเหมือนคนกระดูกเลยคนกระดูกมีแกนพลังงาน ไอรอนแมนปกติ โอเค ผมก็ได้ลง mod อื่นที่เป็นเกี่ยวกับฮีโร่มาเหมือนกันนะ แต่น่าจะไม่มีทอนะฮะ นี่ อันนี้ไอรอนแมน ติด speed ไอ วี นะสี่ก็ เร็วเร็วหน่อยฮะ แต่ว่าช้ากว่า The Flash นะ เก็บ โอเค ต่อไปชุดไอ้นี่ กัปตันอเมริกานะ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูมันเอามายังไงนะครับ ปกติมันจะไม่ให้มา ใส่ มันจะแถมโล่มาให้นะ โล่ไปไอ้นี่ได้ เอาไปตีได้นะ ก็ เอาไปตีให้สนุกละ ขี้เกียจจะพูดเอฟเฟกต์ละ แต่ว่าถือโล่แล้วมันจะเพิ่มไอ้นี่นะ เกาะเพิ่มมานะ อันนี้คือ mod เสริมนะ ก็คือไอ้นี่ mod The Flash นะ ผมเสริม mod The Flash มา มันจะคนละอันจะคนละอย่างกับ mod เมื่อกี้นะ ชุด The Flash เมื่อกี้มันดูกลางนะ แต่อันนี้มันยังไง เต็มเซตนะ ก็ มีดาบด้วยนะ นี่ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เอฟพลันดา เอสพเลนดาแฟต เอสพเลนดา แฟต นา นอตทูล่า เอสพาราดาแฟตฟูลพาวเวอร์ บิ๊กเทรน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันขุดอะไรได้มั่ง ก็อันนี้น่าจะเป็นขวาน นะก็ผมไม่รู้หรอกมัน craft ยังไงมั่งนะฮะชุด ของวันนี้นะ เพราะมัน craft ได้ อ่าที่สำคัญชุดนี้มันโกงอย่างนึงคือ เอฟเฟกต์โคตรเยอะ speed อะไรเนี่ยเร็วโคตรอะ กระโดดสูงมาก และสำคัญคือ เวลาเดินในน้ำเนี่ย น้ำแข็ง น้ำมันเนี่ยจะกลายน้ำแข็งได้เว้ย ทำไมทำไม่ได้วะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอชิบหาย ไปโอ้โห ลงมาล่างสุดเลย ตัดคลิปแป๊บ โอเค มาต่อเลย เมื่อกี้ตกไป ชุดนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นะฮะ ก็ ก็จะมีไฟอะไรประมาณนี้ แต่เยอะกว่าชุด ของไอ้นี่แน่นอน แต่ว่า ชุด Hero Pack นะ เยอะกว่าแน่นอนนะ ก็ ประเด็นก็คือเวลาย่องเนี่ย มันจะมีไฟอย่างนี้เลย กระโดดแล้วก็สูงนะ คือย่องก็เร็วได้นะ มันวิ่งอ่ะ ก็ประมาณนี้ ถอดชุดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยใส่ชุด มันก็จะไปทั้งแขน ใส่หมวกมันก็เป็นทั้งหัว ส่วนรองเท้ามันเป็นกางเกงเลย อันนี้ อันนี้เป็นกางเกงกับอันนี้เสื้อข้างในไปเลย โอ้ my god เออ ชุดสุดท้ายละนี่อะไรเนี่ย อาคอนน่าช้อปปิ้ง ไอ้ข้าง ผมไม่รู้นะไอ้ธนูนี่มันทำอะไรได้อะ ใส่ไว้ใส่ ใส่แม่งเหมือนโรบินฮูดเลย เออเหมือนโรบินฮูดนะธนูไม่ใช่จริงอะไรไม่ได้ อุ๊ย อ๋อเข้าใจละ เวลาใส่ เวลาใส่ชุดนี้มัน ยิงอะไรที่มันเหมือนลูกกระสุนเพราะว่า ผมไม่นี่นะลงมอดอันอันนี้ไว้ มอดปืนนะ ซึ่งว่า มันน่าจะหนุกก็อย่างนี้ โอเค เราทำการย้ายจุดกันแล้วนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่นี่มันเละไปหมดแล้ว ก็ไประเบิดให้มันเลยดีกว่า จริงๆมีมอดอื่นอีกเยอะแยะเลยแหละ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าชุดของกัปตันอเมริกามันทำไงนะฮะ ใจเย็นขอวางระเบิดแป๊บ ต้องถือรีโมทด้วยนะต้องเอารีโมทไปวางเอ้ยเอาซีโฟไปวางแล้วก็ ถือรีโมทไว้แล้วก็ไปอย่าลืมไปคลิกด้วยล่ะ นี่ไงระเบิดแน่นอน โอเค ซึ่งว่าระเบิดมันวางอยู่ไหนมันก็จะระเบิดอยู่ที่เดิมนะ ถึงแม้ไอ้ซีโฟเนี่ยจะหายไปแล้วนะอ่ะ โอ้ยบินดิ แหลกนะ หมดเยอะไป โอเคขอเคลียร์ของก่อน เนี่ยเดี๋ยวบอกวิธีการไอ้นี่ ชุดกัปตันอเมริกาให้ ทับ I T E M S ทับ item นะมันก็จะเขียนว่า item add แล้วนะก็ มันเคลียร์ของแล้วเคลียร์สี่ช่อง โอเค นี่ฮะมันจะมีหนังสือนี้ ไอ้กด คลิกใช้ไปเลย มันต้องคลิกนะฮะ คลิกกับอะไรได้แล้วแต่คนเลย นี่ มันจะแถมชุดของกัปตันอเมริกามาให้นะ ต้องเคลียร์ช่องให้พอนะเพราะมันจะมีหนังสือนี่มาด้วย ปืนเนี่ย ง่ายคือมันต้องใช้ชุด ครบเซตสี่อัน โล่อีกหนึ่งหนังสือหนึ่งก็คือต้องใช้หกช่องนะก็ เคลียร์ให้พร้อมล่ะ โอเคไหนๆก็ได้นะ รอดทำแม่งเลย โอเค ไปเที่ยวไหนดีกว่าเอา โอ้ โอเคนะสำหรับครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เชิญรับชมนี้ให้สนุกนะ
最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。にじんだ New World It's only just begun. 今始まりの This is where tomorrow brings a new game. It's time to learn that pain is gain. Ready, fight! 過去の失望を塗りつぶすために犠牲にしてきた未来。僕のライフが尽きるまでその定めぶち壊していくのさ。 Break out, it's got a revolution. 一つの答えを探して。限界。